อันครุแปลว่าหนักขอจงรู้ เป็นภาระของครูที่อย่างยิ่ง สร้างคนดีสร้างคนกล้าสร้างคนจริง ครูสร้างสิ่งดีงามสู่สังคม
ปวงสิ่งนี้ขอกราบกรานอ่านต่อฟ้า ให้บุญญาแก่ครูข้าพาสุขสม โชคอำนวยพรอวยชัยให้ล้น เพลินภิรมย์ด้วยกตัญญูของศิษย์อนุ
และดิฉันประธานพิธีท่านผู้อำนวยการคงสุวรรณพงษ์ภาวิชยากรผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีคณะผู้บริหารคณะครูและพี่น้องชาวป.1/1ครับกระผมณปฏิญานีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ครับ
และดิฉันนางสาวภัทราวดีจงเหนียวกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เช่นกันค่ะ ซึ่งพวกเราทั้งสองคนรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับหน้าที่มาเป็นผู้ดำเนินรายการพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 ในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับซึ่งพิธีไหว้ครูนี้นะครับเป็นประเพณีนะครับที่สืบต่อกันมาแต่ช้านานในประเทศไทยนะครับโดยถือกันว่าการเริ่มศึกษาวิชาใดๆนั้นต้องเริ่มจากการไหว้ครูเสียก่อนเพราะที่ดีครับต้องเคารพครูผู้จะให้ความรู้การศึกษาเล่าเรียนจึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วเราทั้งสองคนขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 ณ บัดนี้ครับ นักเรียนทั้งหมดตรง
วันพงภาวิชยาภรณ์ท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นักเรียนทั้งหมด
พระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ส สังฆังนามามิ
ในลำดับถัดไป ขอเชิญนายพรหมพรชุ่มพระ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 ประธานนักเรียนปีการศึกษา 2568 เป็นตัวแทนนักเรียนนำกล่าวคำไหว้ครู และกล่าวคำปฏิญาณตน ขอเชิญค่ะ
นักเรียนทุกคนพนมมือครับ ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณตตารา นุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพาคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวันระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะพา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิ กาเร เต เต ทิโน วาเท นามา มิหัง นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย
เราคนไทย
ใจกตัญญู
ใจกตัญญู
รู้คุณชาติ
รู้คุณชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องประพฤติตน
จะต้องประพฤติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัย
ให้อยู่ในระเบียบวินัย
ของโรงเรียน
ของโรงเรียน
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องไม่ทำตน
จะต้องไม่ทำตน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
แก่ตนเอง
แก่ตนเอง
และผู้อื่น
และ
เรียนประธานนักเรียนนะครับประจำปีการศึกษา 2568 ครับ ขอขอบคุณครับ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระคุณของครูทุกท่านในวันนี้ ขอเชิญนางสาวณัฐยาพัฒน์ อ่วมในเมือง และนางสาวกชกรปลั่งกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 เป็นตัวแทนนักเรียนนำขับร้องบทเพลงพระคุณที่3ขอเชิญครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้แจ่มแจ้งเฝ้านะเฝ้าเน้นไม่ได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและไทยอย่ามาเฝ้า คุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาเผาผลาญคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ขอขอบคุณนางสาวณัฐยพัฒน์ อ่วมในเมือง
ประธานในพิธี ท่านผู้อำนวยการพงสุวรรณพงภาวิชยาภรณ์ให้เกียรติเจิมหนังสือเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอเรียนเชิญค่ะ
บทนิ่งนะครับ
หมดนั่ง เขือศิษย์จะได้อ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะเรียนวิชาความรู้ต่างๆ หญ้าแพรกสติปัญญาจะเจริญงอกงามเหมือนหญ้าแพรก ดอกเข็ม สติปัญญาจะได้แหลมคมเหมือนดอกเข็ม วิชาความรู้จะให้ประโยชน์กับชีวิตทำให้ชีวิตมีความสดชื่นเหมือนรสหวานของดอกเข็ม ข้าวตอกเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย รู้จักควบคุมตัวเองให้อยู่ในระเบียบวินัย หรือกฎเกณฑ์ที่สถาบันได้กำหนดไว้
ดอกไม้และพานธูปเทียนนำมามอบให้คุณครูที่ปรึกษาขอเชิญครับ
ถ่ายเลยลูกถ่ายเลย คานเข่าเข้าไป วางขวามือ วางขวามือก่อน วางกราบก่อนหนึ่งครั้ง วางกราบหนึ่งครั้งก่อน ที่ซ้อมไว้อ่ะ
นักเรียนกราบ สำหรับด้านหลังนะครับอย่าลืมนะครับ นำพานอ้อมให้คุณภาษาได้ครับ นักเรียนกราบ เฉพาะคนที่อยู่ด้านหน้านะครับ ขอบคุณครับ นักเรียนที่เลิกแล้วสามารถกลับเก้าอี้ได้ครับ นักเรียนทั้งหมดกราบ ครู ขอกราบครู ด้วยความเคารพยิ่ง
ในลำดับนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้อำนวยการพงสุวรรณภูผาวิทยากรให้โอวาทแก่นักเรียน ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้จัดการ ฝ่ายเลขา คณะครู บุคลากร และสตรีผู้บริหารทุกท่านครับ ครับสำหรับวันนี้ทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเรานะครับจัดกิจกรรมพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2568 นะครับ ซึ่งตรงกับสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายนนะครับ ขอชื่นชมทีมงานนะครับและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับอย่างเรียบร้อยด้วยดีกระชับแล้วก็ ถือว่าจัดได้มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเป็นอย่างมากนะครับ ครับการไหว้ครูเนี่ยมีทุกหน่วยงานแล้วก็มีตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับ กิจกรรมไหว้ครูของเราก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ทำเหมือนกันในขั้นตอนต่างๆไปตามความเหมาะสมของโรงเรียน ตามพิธีกรเรียนแจ้งแล้วว่า ดอกไม้ในการไหว้ครูเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็จะมีความหมายก็คือ นะครับ ดอกไม้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดอกเข็มนะครับหญ้าแพรกข้าวตอก หรือแม้แต่ ดอกมะเขือ ทุกอย่างล้วนสื่อความหมายถึงความเคารพ ที่ลูกศิษย์มีแก่ครู แสดงถึงความกตัญญูที่ลูกศิษย์มีต่อครูนะครับและต้องการสื่อสารถึง สิ่งที่นักเรียนอยากจะได้รับจากครูผู้ให้ความรู้ผู้ให้ประสิทธิ์ประสาทวิชาแก่ลูกโรงเรียนนะครับ ในโอกาส ที่นักเรียนแสดงออก ในวันไหว้ครูปีนี้นะครับ ครูขออวยพรให้ นักเรียนทุกคน มีความสุขในการเรียนตั้งใจเรียน สามารถที่จะมีความรู้ทั้งทางด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะอันประสงค์ ที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ
อันนี้
ความเคารพ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็นักเรียนม.ปลายเขาไหว้ครูวันนี้ 19 มิถุนายน8ที่โรงเรียนสูงนะครับ
ขอขอบพระคุณนะครับที่เป็นอย่างสูงครับซึ่งสำหรับพิธีไหว้ครูของเรานะครับก็ยังไม่ได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าจะมีการประกาศผลประกาศนียบัตรไหว้ครูด้วยนะครับเป็นการเป็นครั้งที่สองประเพณี
เป็นกิจกรรมที่ ดูแล้วอบอุ่นนะครับ ระหว่างครูนักเรียน ขอให้อนุรักษ์ประเพณีตลอด